เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
13:06 น.ศบคพบไทยป่วยโควิด -19 เพิ่ม 7,496 รายสะสม 1,996,969 ราย เสียชีวิตอีก 57 ขณะฉีดวัคซีนทั่วประเทศแตะ 82 ล้าน 5 แสนโดส 13:12 น.บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยภาคเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.61 จุด แตะ 1,631.08 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 32,859.43 ล้านบาท 13:29 น.อนุทินเผยกระทรวงสาธารณสุขเตรียมชงศบคเดินหน้าแผนปูพรมฉีดวัคซีนให้กับทุกคนทุกสัญชาติในประเทศไทยฟรีเดือนธันวาคมนี้ 13:37 น.นิพนธ์ตอบกระทู้ข้อพิพาทที่ดินทำกินเขากระโดง ยืนยันมีคำพิพากษาของศาลถึงที่สุดแล้ว กรมที่ดินต้องดำเนินการตามคำพิพากษา ล่าสุด 13:48 น.นายแพทย์ระวีจี้รัฐบาลพยุงราคาน้ำมันไบโอดีเซลไม่เกิน 25 บาทต่อลิตร แนะต้องลดภาษีสรรพสามิตลง 5 บาทเป็นเวลา 3 เดือน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup